สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพบกับ Ve-RA ฟอร์
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาพบกับโกดังแห่งความลับ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเป็นโกดังแห่งความลับนะคะ เพราะว่าของเราแอบสต็อกไม้ไว้ค่ะ อยากรู้ว่าอลังการแค่ไหนไปชมกันเลย
ถือโอกาสเข้ามาดูการลงไม้ว่าจะอลังการและเยอะขนาดไหน
ไปดูกันเลย ไม่ใช่แบบนี้ ตัดภาพอีกรอบ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโกดังแห่งความลับ ซึ่งเราสต็อกสินค้ามากกว่า 10,000 ตาราง
ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจใช้บริการสามารถทักมาได้ที่เพจ VE-RA ศูนย์รวมวัสดุปูพื้น